ว่ามาล่ะครับ จากคุณตุ้ย AF3
พบกับโซ่ V1 จากคิส และเอิร์ธ V10 จากลิขิตฟ้าครับ
สวัสดีครับ ผมตุ้ยกิตติมนต์ล่าทาครับ ยินดีด้วยครับกับน้องทั้งสองคนนะครับ ลองไปหาจุดดูแล้วกันครับ ว่าเพลงเพลงนี้สามารถดึงอะไรออกมาทำอะไรได้บ้างครับ ให้กำลังใจครับโชคดีครับ
การดวลกันของโซ่ V1 หนุ่มเหน่อเท้าไฟลีลากระชากใจสาวจากทีมคิสปะทะเอิร์ธ V10 หนุ่มหล่อโลกสะเทือนผู้กุมพลังแห่งพื้นพระสุธาจากทีมลิขิตฟ้าใครจะสามารถแสดงลูกอ้อนผ่านการเต้นให้สาวๆหวั่นไหวได้มากกว่ากันกับเพลงอกหักไม่ว่า
เธอทำให้ฉันต้องเมื่อยคอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แต่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงโทรไปไกลเธอมากกว่านี้ และถึงแม้เธอจะอยู่สูงเท่าฟ้าแต่ฉันจะดิ่งลงมาให้สุดมือ โอ้โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่า ทำไมได้รักกับฟ้าก็คงอยากจะ น่าได้เป็นเจ้าของ ได้ ดีที่ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไปถึงหัวใจเธอ ก็คงต้องอกหักแต่ก็ยังอยากรักถ้าไม่ลองไม่รักก็คงจะแทบบ้าได้เจอคนอย่างคุณมันคงจะถูกใจมันก็เลยอยากจะได้และเป็นเจ้าของ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ และถึงแม้ว่ามันจะเอื้อมไม่ถึงแต่ถึงอย่างไร ก็ต้องรอ อกหักไม่ว่า ทำไมได้รักก็บ้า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  น่าได้เป็นเจ้าของอกหักไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายจะขอเอื้อมไปถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าทำไมได้รักก็บ้าบ้าบ้า น่าได้เป็นเจ้าของ อกหักไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไปถึงหัวใจเธอ
โซ่ V1 และเอิร์ธ V10 ครับ เอาละครับฟังคอมเมนต์กันเลยนะครับ ใครจะ dance ได้ วาดลวดลายได้ถูกใจ commentator ของเราบ้างเชิญคุณแมวครับ
สวัสดีครับทั้งสองคน พี่อยากจะบอกว่า คู่แข่งขันที่เราจะต้องเอาชนะนะมันไม่ใช่ใครคนอื่นหรอกจริงๆมันคือตัวเราเองนะครับแล้วก็คู่แข่งขันที่น่ากลัวที่สุดมันก็คือตัวเราเอง นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเรามีวินัยพอไหม เราทุ่มเทพอไหม เราซื่อสัตย์กับตัวเองไหมหรือว่าเราได้แบ่งปันเราได้แชร์กับเพื่อนๆพอไหม วันนี้ทุกคนทำได้เยี่ยมมากและมันก็พิสูจน์แล้วว่าทุกคนเอาชนะตัวเองได้ ขอให้ทุกคนมีสปิริตที่ดีอย่างนี้ต่อไปครับ ทำได้ดีครับ
ขอบคุณครับคุณติ๊กครับ
ครับรู้สึกว่าท่ากระเท่าได้รับความนิยมในโชว์นี้มากจริงๆเลยนะครับ ฮะ พี่ติ๊กอยากจะบอกว่าสำหรับน้องโซ่เลิกเสียทีได้ไหมนิสัยแบบนี้ที่เอาโซ่ไปล่ามหัวใจของหลายๆคนเข้าไว้ ดูมานะครับโซ่อาทิตย์นี้ควบคุมการร้องเพลงได้ดีกว่าหลายๆครั้งนะครับน้องโซ่ขอชม ส่วนเอิร์ธอันนี้ก็ชมมากด้วยเอิร์ธเนี่ย